จิ้นคืนชีพ แมทเกรทหยอดหวานผ่านโซเชียล FC เขินกระจาย จัดเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นในตำนานที่หลายคนหลงรักหนักมากสำหรับหนุ่มเกรทวรินทร์และสาวแมทภีรนีย์ คงไทยที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกสนใจไปเสียหมด แม้ยังไม่มีผลงานร่วมกันแต่แฟนๆก็จิ้นไม่หยุด ล่าสุดหลังจากสาวแมทเป็นโสดและหนุ่มเกรทก็เป็นโสดทำเอาคนจับตาอีกครั้ง โดยล่าสุดสาวแมทลงคลิปตอนไปตีเทนนิสในอินสตาแกรมซึ่งสาวแมทเขียนแคปชั่นว่า เมื่อโค้ชเชื่อมั่นในตัวเราเราก็เหนื่อยสิครับผมมงจากนั้นหนุ่มเกรทก็โผล่มาแซวว่า 5,555 มาเตะบอลไหมล่ะ ด้านสาวแมทรีบตอบกลับ ใครเขาจีบสาวด้วยการชวนไปเตะบอลกันเล่า ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกระหน่ำ พร้อมเชียร์ให้รักกันจริงๆนอกจอไปเลย บ้างก็บอกว่ารักมากรักนะคู่นี้ชอบเลยถ้ารักกันจริงๆเป็นต้น